คลิปวิดีโอนำเสนอรายวิชา เอ เอ็น หนึ่งสามศูนย์สาม กายวิภาคศาสตร์ เรื่องไต จัดทำโดยนางสาวศุภาพิชญ์ บุญฤกษ์ รหัสนักศึกษา หกหกศูนย์สองสามเก้า คณะเทคนิคการแพทย์ นำเสนออาจารย์กลุ่มวิชากายวิภาคศาสตร์ หลักสูตรวิทยาศาสตร์การแพทย์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ ไตเป็นอวัยวะที่มีรูปร่างคล้ายเม็ดถั่วเหลือง ขนาดเท่ากำปั้น คนปกติมีไตสองข้าง วางอยู่บริเวณกลางหลังข้างละหนึ่งอัน โดยตั้งอยู่บริเวณด้านหลังใต้ต่อกระดูกชายโครง บริเวณบั้นเอว ไตเปรียบเสมือนเครื่องกรองชนิดพิเศษที่มีความมหัศจรรย์และมีจำเป็นอย่างมากในการดำรงชีวิตแต่ละวันจะมีเลือดประมาณ สองร้อย หน่วย กรองผ่านเนื้อไตขับออกเป็นของเสียในรูปน้ำปัสสาวะ สอง หน่วย ลงสู่ท่อไตและกระเพาะปัสสาวะ เพื่อถ่ายปัสสาวะออกนอกร่างกาย ไตทำหน้าที่กั้นกรองน้ำเกลือแร่ และสารเคมีส่วนเกินที่ร่างกายไม่ต้องการ พร้อมกับทำการคัดหลั่งของเสียออกจากร่างกาย หน้าที่ของไตคือการสร้างปัสสาวะ ซึ่งจะช่วยขับของเสียที่เกิดจากการเผาผลาญสารอาหารต่างๆ และช่วยในการรักษาความปกติของน้ำและเกลือแร่ของร่างกาย นอกจากนั้นไตยังมีหน้าที่ในการสร้างสารที่ควบคุมความดันโลหิต และสารที่ช่วยกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดง ดังนั้นเมื่อไตทำงานน้อยลง มักเกิดปัญหาความดันโลหิตสูงและโลหิตจางร่วมด้วย กลไกการทำงานของไต การกรองที่โกลเมรูลัส การกรองจะเกิดที่โกลเมอรูลัส โดยเลือดที่ผ่านเข้ามาในโกลเมอรูลัส จะถูกกรองภายใต้แรงดัน ผ่านผนังหลอดเลือดฝอยเล็กๆ ไปยังช่องระหว่างโบว์แมนแคปซูล น้ำที่กรองได้เรียกว่าฟิลเตรต ซึ่งมีส่วนประกอบของความเข้มข้นคล้ายพลาสมา ยกเว้นไม่มีสารโมเลกุลใหญ่ คือโปรตีน ในปกติไตกรองพลาสมาออกประมาณร้อยละยี่สิบเอ็ดของเลือดที่ผ่านเข้าสู่ไต ดังนั้นในหนึ่งวันเลือดที่ผ่านไตถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ลิตร ก็ควรมีพลาสมาที่ถูกกรองออกประมาณ สี่สิบ ลิตร แต่ในสภาพจริงพลาสมาที่ผ่านมากรองนี้ไม่ได้ถูกขับออกจากร่างทั้งหมด เพราะยังต้องผ่านสู่ท่อไตเพื่อเข้ากระบวนการสร้างปัสสาวะอีกสองขั้นตอนต่อไป การดูดกลับของไต คือขบวนการดูดกลับสารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย จากท่อไตเข้าสู่กระแสเลือด จะเกิดขึ้นตลอดความยาวของท่อเล็กๆ ในหน่วยทำงานของไต จะดูดซึมเอาน้ำและสารบางอย่างที่ร่างกายต้องการกลับคืนสู่กระแสเลือด ประมาณร้อย จ็ดสิบแปดจุดห้า ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ลิตรต่อวัน จึงมีปัสสาวะออกมานอกร่างกายเพียง หนึ่งถึงหนึ่งจุด ลิตรต่อวัน การดูดซึมกลับจะเกิดขึ้นมากบริเวณหลอดฝอยไตส่วนต้น ส่วนที่ถูกดูดซึมกลับได้แก่ กลูโคส ฟอสเฟต กรดแลคติก กรดอะมิโน วิตามินซีซิเตรต มอลเลต โซเดียม น้ำ ไบคาร์บอเนต ยูเรีย และคลอไรด์ การขับทิ้ง คือขบวนการขับสารที่เป็นพิษหรือเกินความต้องการออกจากกระแสเลือดเข้าสู่ท่อไต สารที่ได้จากการกรองและไม่สามารถดูดซึมกลับเข้าสู่เส้นเลือด จะเหลืออยู่ในท่อเล็กๆในหน่วยทำงานของไต สะสมรวมกันเป็นน้ำปัสสาวะ สารเหล่านี้ได้แก่ ยูเรีย กรดยูริก ครีเอตินิน ของเสียจากกระบวนการเผาผลาญของโปรตีน และยาต่างๆ ส่วนประกอบของหน่วยไต โบแมนแคปซูล มีลักษณะคล้ายถ้วยที่พองออกมาจากท่อของหลอดไต ภายในเต็มไปด้วยกระจุกหลอดเลือดฝอย ทำหน้าที่กรองสารต่างๆออกจากร่างกาย โกลเมอรูลัส เป็นกลุ่มเส้นเลือดฝอยต่อจากเส้นเลือดแดง ที่ต่อเข้ากับไตจะอยู่ในโบแมนแคปซูลอีกที หลอดไตส่วนต้น เป็นส่วนแรกของระบบท่อซึ่งต่อไปกับโบแมนแคปซูล มีลักษณะคดไปมา ทำหน้าที่ดูดซึมสารที่ยังมีประโยชน์กลับสู่ของเหลว แล้วเข้าสู่กระแสเลือด หลอดไตส่วนปลาย เป็นส่วนอยู่ปลายสุดของไตระบบท่อขนาดเล็กของไต อยู่ต่อจากท่อขาขึ้นของห่วงเฮเลน มีลักษณะเหมือนหลอดไตส่วนต้น หลอดไตรวม เป็นท่อส่วนที่รวบรวมของเหลวซึ่งผ่านมาจากหลอดไตส่วนปลาย หลอดไตรวมหลายๆหลอดเมื่อรวมตัวกันจนมีขนาดใหญ่ขึ้น จะเรียกได้อีกชื่อว่าท่อพาพิลลารี ท่อของหน่วยไตทำหน้าที่ในการดูดกลับและหลั่งสารแบ่งออกเป็นสามส่วนคือ ท่อขดส่วนต้น ทำหน้าที่ดูดซึมสารต่างๆกลับเข้าสู่กระแสเลือด ซึ่งในส่วนนี้เป็นบริเวณที่มีการดูดซึมสารกลับเข้ากระแสเลือดได้มากที่สุด ห่วงเฮเลนเป็นบริเวณที่มีการดูดกลับมากที่สุด แบ่งเป็นสองส่วนคือ ท่อขาลงและท่อขาขึ้น ท่อขดส่วนท้ายทำหน้าที่เชื่อมต่อไปยังกรวยไตและท่อไต เพื่อนำน้ำปัสสาวะไปเก็บที่กระเพาะปัสสาวะและรอการขับถ่าย